พี่มายืนคอย เนื้อกลอยยายี นัดกันคืนนี้ ที่ข้างสวนลุม กำหนดนัดหมาย ภายใน2 ทุ่ม คอยให้นานชักผ่านกลุ่มแม่เนื้อนม5 ทุ่มแล้วนะ พี่ยืนคอยนาง ข้างต้นขนุน หัวใจวาวุ่น ทำไมชักช้า โทรไปไม่รับไลน์ไม่ตอบมา หรือเจ้าลืมสัญญา ทิ้งพี่ไปกับชายคนอื่น ง่วงก็ง่วง หิวก็หิว ยุงก็กัด ดึกสงัด พี่ทนนั่งยังทนฝืน ใจเหี่ยวหอรอหน้ามนจนค่อนคืน แม่ควันยืน ไปอยู่ไหนยายลืมคำ พี่มาคอยนวล สวนลุมพินี จนถึงตี 4หรือดีชอกช้ำ มันกลุ้มหัวอก จิตตกระกำนวลไม่น่าใจดำ ทำให้พี่ช้ำ ยุงกัดแทบตาย